สวัสดีครับแม่ปันครับ โอ้ยแม่ปันหรือแม่ปันเท่าไหร่ล่ะ บ่เห็นหมอรวยเบิดมือว่าซั่นไปทางใดว่าซั่น <laughs> ไปเปิดบัญชีแม่ยายหรือไปอยู่บ้าน เอานะครับวันนี้ก็พอดีละ ได้มื้อเลิกงามงามดีแล้วมันจะพอยาย ข้าตะแลนหน้าแลนหลัง เอาเด้อ FC ฝากมาเนาะ ก็สองท่านนะครับท่านหนึ่งก็500คะแนนท่านหนึ่งก็300คะแนนหมอรวยตื้มยายใส่อีก200เป็น 1,000คะแนนเด้อ เอาถึงมือถึงนั่นละเด้อ
สาธุเออ ตกๆหมานๆเด้อผู้ใดซื้อแล้วผู้ใดให้เงินก็ได้หลายๆเด้อบัดรุ่น ซื้อมื้อนี้ก็ถูกอีกเด้อซื้อเด้อมื้อแลง
ซื้อเลยนอนไปยาย เอาบอกคักเนาะคือมื้อนั้นเนี่ยเนาะ
ซื้อเลยมื้อแลงซื้อลาว
มื้อนั้นก็บอกคักคือกันสิได้เหมือน จะฟันว่าได้ละยาย
ฝันว่าย่างลงมาแต่ปุ่นมาเห็นปลาตายอยู่แจ อยู่ไหนาเต็มอยู่ บัดเลี้ยวไปในสาเต็มบ่มีน้ำมีแต่ปลา เลยไปเป็นเอ้า โอ้ยปลาแม่ตาเสียดายเถอะไปเบิ่งกันนั่น บัดนี้แม่ใหญ่อะก้อมเราเลยไปบายเบิ่งโอ้ยปลาตาย ว่าซั่นโอ้ยมันดีๆอยู่ตายซื่อๆมันบ่เปื่อยเด้มันงามๆอยู่เอาเพิ่นก็เลยเก็บเอาเพิ่นเก็บเอาแล้วบัดนี้ก็เลยลงไปหลายๆเจ้าของเอาเต็มหาบจนว่าได้มาเท่าทางแหมเพื่อสิฮอดบ้านแหม
แม่ปันได้ล่ะ
เออ
เต็มหาบเลยเด้อ
เอาเต็มหาบกระตาบักใหญ่สีเข้าเฮาพุ่น
เป็นปลายังไงยาย
เป็นปลาคือจักเป็นปลาหยังดอกบ่จักชื่อเป็นคือปลาทะเลนี่แหมแต่ว่ามันบ่มีเกล็ดมันเป็นคือปลาทูนี่แหมไอ้ผิวมันแหม
เป็นคือปลาทะเล เก็ดน้อยๆคือปลาทะเลเนาะ โอ้คล้ายๆพี่ปลาทูเป็นปลาทูน่าบ่
เออ จักอิหยังเหลวบ่จักมันหั้งแม่นปลา
แต่ว่าตายอยู่ในสา
อยู่ในสากับอยู่ไร่นา
อืม
บัดนี้อันอยู่สาบ่เอาแล้วเก็บเอาอันอยู่ไร่นา มันก็เลย ยังหลายๆอยู่ได้เต็มหาบแล้วมันหนักก็เลยหาบขึ้นมา มาก็มาเซาอยู่หนทางว่า นั่น บัดนี้หูเมียแหมว่าหาบปลามาแหม
หาปลาเนาะ ยายมักตัวใดบัดน่ะ
มัก85 085
มักแปด เออ085เนาะ เอาปลาตายเอา085เนาะ
เลขสามตัว
เดี๋ยวนะ
88นำแน่ล่ะปลา
เออเนาะ
088นำ
80 50 85 88เนาะ มักตัวมักให้วงตัวใดยาย 80หรือ85ปลาตายกับ80กับ85ป่ะ
เออมันก็จังซั่นล่ะเนาะ
เนาะ สี่ตัวก็ตีได้เด้เนี่ย
นั่นละมันก็สิที่
สี่ตัวกับ8ใส่อีกตัวหนึ่งแล้ว 0858แล้ว ไอ้สี่ตัวเดี๋ยวค่อยมักเดี๋ยวค่อยเขียนให้กันนะว่าหาพี่น้องมักสี่ตัวนำ0858เนี่ยเฮ้ยเนี่ยหามมา
เนี่ยไอ้เพี้ยนก็มักหามนั่นล่ะ
ว่าเล่าซื้อสี่ตัวได้นะ
เอาได้ที่ซื้อที่ตัว
ได้แล้วบาทเดียวบักเพียง มันบ่มีขายดอกบ้านเฮา มันก็บ่พวกเขาซื้อได้เขาก็ซื้อได้ดอกเด็กสี่ตัว เฮาซื้อบ่ได้ <laughs> มันมีของซื้อ <laughs> เอานะครับแม่ปันฝันดีคือเก่าแล้วเนาะยายเนาะ เป็นหาปลาอยู่ให้หน้าซั่น
แต่ว่ามันฝันดียุ่นล่ะ หาปลามาจนได้เศร้าทาง ปลาจะงามงามตายแล้วอยู่ดอกมันบ่เปี้ยยังงามสวยรวยเสียเรื่อยอยู่
เจ้
โจมสักตาหามาแล้ว ก็คือว่ามันสิแม่นคักๆนั่นล่ะ ลองเบิ่งหามันโชคดีพี่น้อง
เอาลองไปอีกเนาะยายเนาะฝันสิแต่ก็บ่พลาดเด้อยาย ฝันได้หาปลาได้ค้อนมาปานนี้ แต่ว่าเป็นปลาไข่ปลาทะเล เด้อ
มันบ่มีเกล็ด
บ่มีเกียรติไข่ปลาทูเนาะอาจจะเป็นปลาทูหน้า
เออ เป็นทรงคือปลาทูนี่แหละมันหังโตใหญ่ซ้ำพี่เฮาพี่ล่ะ
หัวปากแหลมๆบ่หัวแหลมบ่
บ่สังเกตคักปานนั้นสะออนปลามีแต่เอาทั้งนั้น
เจ้ หาบมาเลย
ก็ว่ามันทรงคือปากปลาทูนั่นล่ะ
เนาะ ตัวยายตีให้เด้อครับ085นะครับบ่เลยก็ตัดให้0850แล้วก็85แม่เพี้ยนว่า88นำเด้อปลาซั่นนะว่าหาบ่ซั่นเนาะ ก็เลยกัน4ตัวนำ0858เด้อนะครับเป็นเลขเพื่อนบ้านเย็นนี้เนาะนี่เป็นไปไทยต่อก็ได้เนาะ สำหรับฝันแรกแม่ปันเด้อนะครับ ฝันดีคือเก่าอาจจะมีโชคอีกอยู่ยายว่า เอามาคำกับว่าไปนำพี่น้องมาคำก็ซื้อท่านได้ดอก2 ทุ่มกว่ามันดอกมันต้องออก นะครับอย่าพลาดเด้อ
คันมันบ่ออกเลขนี้ก็จะซื้อเลขใหญ่ก็ได้ สมมติว่าคันบ่ออกคันว่ามันสิออกอยู่ละ
เจ๊ช่วยสอนหน่อยเนาะเอาเป็นลาวไทยเนาะ ลาวบ่ออกไปไทยต่อ
เออ
ลาวไทยเด้อพี่น้องเด้อนะครับวิทยาศาสตร์เด้อนะครับ อาจจะเป็นลาวไทยเด้อนะครับขออนุญาตเปิดแฟลชหน่อยกันโอ้ย
เพราะว่ามัน ออกแล้วเฮาฝันซ้อนมันโลด
เนี่ยนะครับ
มันบ่ได้ห้ามื้อ
เอายายว่าปลาตายได้หามากคือ ยายตี085นะครับ สาได้80 08 50แล้วก็85 88แต่ว่าเขาว่าได้หามันต้องเป็น858นะครับก็เลยเอาลงให้4ตัวไปเลย0858เด้อนะผู้ใดมักได้ก็ลองตีเบิ่ง
เพี้ยนก็วางสิออกเลขหาบล่ะออกหยังมันก็แม่นตัวเก่ามันคือเก่าล่ะเนาะ ออกมาโลด
ครับให้โชคให้มันนำแม่ปันเด้อนะครับโค้งสุดท้ายด่วนๆย่านพี่น้องบ่ได้นำเนาะ ฝากมาลงให้นะครับ ถือว่าถือท่านดอกซ้ำนี่บ่ได้เด็ก
บาดนี้มึงเป็นผู้ซื้อดิบัด
ฮะ
มึงได้เป็นผู้ซื้อบัด
เอาคือไปซื้อ
เอาไปซื้อซื้อมาตู้สิเฮ็ดหยังมาตู้เฮ็ดบ่เป็น
เจ้โอ้ เอาตั้งค่อยว่ากันใหม่เนาะ แล้วจะไปถามมึงเขาเจ้าผู้ใดปล่อย เออ
ซื้อน้ำนั่นบ่ได้
เนาะ โอ้ไปยังพี่น้องเอาไปโชคดีไปซื้อท่านกะหาซื้อลองเด้อนะฝันได้ ฝันดีฝันไม่ใช่ดอก แต่เขายายเคยฝันหามสิยายมันเป็นตัวใดยายจำได้บ่เคยฝันบ่สิ
บ่ได้หาบนะ
เจ๊แต่เขาบ่ค่อยได้หามบ่ โดนฝันว่าได้หามบ่
ฝันว่าได้หาบแต่โดนแล้วก็แม่น มันออกเลขพี่เลขน้องไปกับอ้ายกับน้องกันนึงไหมมันออกกันซั่น
ไอ้น้องก็ระวัง78เท่าแล้ว
อันนี้มันบ่ได้มีอ้ายน้องไปนำ
โอ้มีอ้ายน้องไปนำบ่
เออ
เอาฝันดีครับดอกพี่น้อง มันจะมีโชคมีชัยอยู่ เอาตามนี้เด้อนะครับโชคอีกทีนึงนะครับ เจ้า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 ทั้งยังไปเห็นไปอีกบุ <laughs> เอานะครับเลขย้ายที่ให้085นะครับฝันว่านะครับ ไปพ่อปลาตายหลายหลายว่าซั่นนะเพิ่นว่า ทั้งอยู่สาทั้งไห้หน้าว่าซั่นพอมีบิงนำบ่แม่
มีก็บ่มีบิง
อ๋อมีความมันว่าตายแล้วเนาะ มีความนี่ตายแล้วเด้นะครับ เพิ่นว่าโอ้ยปลาดีๆก็เอาไปยังมันจะตายไหมหนึ่งว่าซั่นยังดีๆอยู่ว่าซั่นยายก็เลยหาบเอาเดี๋ยวบักหลายนะครับ ยายก็ตีให้085 08 50แล้วก็85ในเพียงว่ากัน88นำเด้อนะครับก็เลยวงให้นะครับเป็น0858เด้อนะครับ4ตัวเอาให้โชคให้มานำเลขแม่ปันสายด่วนด่วนแบบนี้ล่ะพี่น้องด่วนนำใดเด็กเขานำนั่น
ถือกอะ
แม่นอยู่
อันนอนโดนบ่ถือกหรอก
เอองวดก่อนก็ด่วนๆเสียเลขไทยแล้วเขาเต็มๆเอางวดนี้ลองต่อเด้อพี่น้องหาโชคมานอีกนะครับไอ้ผู้อย่าลืม พี่น้องโชคมานน้ำยายเด้อนะครับขอบคุณหลายๆส่งถึงมือแล้วเด้อนะครับสำหรับน้ำจิตน้ำใจพี่น้องฝากมานะครับ โชคๆกันมันสวัสดีครับ